ร้อนมากเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เราก็ไปเก็บมาแล้วนั่งกินกาแฟเนาะ เราก็ได้สามถังครับพี่น้องค่ะ สองถัง สามถังก็สองถังกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดว่าจะเก็บใส่ถังไว้ นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่พี่น้อง สามถัง นะคะ กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ เก็บมาตั้งนานแล้วแหละอ๋อพักกินกาแฟกับพี่น้องกินกาแฟด้วยกันนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินกาแฟ โอ้ย บรรยากาศดีมากกาแฟกับขนมค่ะ อ่า เดี๋ยวสาวไทยใหญ่จะทำความสะอาดแล้วก็ เก็บอันนี้มีมีสองคลิปนะคะ ดูก่อนว่าถ้าคลิปมัน สิบห้านาทีก็โอเคได้อยู่ ถ้ายี่สิบก็อาจจะ ทำเป็นสองคลิปคลิปละสิบนาทีก็พอเนาะพี่น้องจะได้ไม่เบื่อ เราจะมาเก็บผลไม้กันค่ะ ลูกเขาสวยอยู่นะ ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่ก็โอเคอยู่นะ นี่ค่ะพี่น้อง มองเห็นเนาะ ลำบากลำบนหน่อยพี่น้องจ้า เก็บอยู่คนไทยอยู่คนเดียวจ้า สามีอยู่ฝั่งนู้น ลูกไม่ค่อยใหญ่ มองไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยตาย โทษขออภัยด้วยนะ มันขยับเขยื้อน นี่ค่ะเป็นลูกบลูเบอร์รี่ ยังตักได้ไม่เยอะ ไปต่อนะคะ นี่ค่ะพี่น้องป่าที่เรามาเก็บก็เป็นแบบนี้นะคะ ป่าต้นสนนะคะ มัน มันก็โอเคอยู่เนาะ มันไม่ค่อยเยอะค่ะ ป่านี้ไม่ค่อยมี เดี๋ยวต้องให้สามีย้ายที่แล้วเหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องพาไปดู มันเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ เนาะ เคยเห็นกันอยู่เนาะ คลิปที่แล้วเราก็เคยถ่ายมาถ่าย อันนี้เป็นเป็นเราเป็นครั้งที่สองที่เรามาเก็บเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อืมโทษที นี่ค่ะป่าก็เป็นแบบนี้ มีแต่ก้อนหิน มีแต่ต้นบลูบลูเบอรี่เนาะภาษาไทยก็เรียก ตระกูล โทษทีไอไอเจ็บคอ ไม่ใช่เป็นโควิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ มีรถมาด้วย รถเราจอดตรงนี้ เราก็ไปตักตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัว แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัก แต่สาวไทยใหญ่ขอตักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้อีกหนึ่งคลิป ได้ แล้วก็จับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัก แล้วก็ซ้อนขึ้น มันก็จะอยู่ใน มันก็จะร่วงเข้าไปอยู่ในกระถางเรานี้ เห็นหรือเปล่าพี่น้อง มันไม่ค่อยเยอะเหมือนคราวที่แล้ว นี่ค่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มันแสงมันเข้าไปหน่อยเนาะ เราจะหมุนหาแสง ไม่เหนื่อย นี่ค่ะในกระถาง พี่น้องอีกหน่อยเราจะมาเก็บลูกสีแดงนี้นะคะ สีแดงๆนี่ก็จะออกแบบเปรี้ยวๆ เอาไปทำอันนี้วิตามินซีเยอะมากเหมือนกัน เนี่ยลูกสีแดงๆเนี้ย ตอนนี้เรามาเก็บลูกสีม่วงก่อนให้มัน สักอีกเดือนกว่าลูกสีแดงนี่ก็สุกแล้วเก็บได้แล้วค่ะ แต่บางคนเขาก็เก็บแล้วนะ เอาไปทำกินกับ เนื้อสเต็กหรือว่าอะไรก็ได้ ตอนนี้เราจะมาเก็บ บลูเบอรี่สีม่วงสีนี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะต้นมันค่ะ เยอะไหมพี่น้อง เนาะ ก็เยอะอยู่เด้ เห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ ลูกมันโฟกัสหรือเปล่ากล้อง อืมบลูเบอรี่ป่าค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ พี่น้องสาวไทยอยากจะพามาให้ดู ทั้งลูกดกทั้งเยอะมากค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ คลิปนี้ติดตามกันยาวๆนะคะ พี่น้องเห็นไหมล่ะ ใบมันร่วงแล้วก็ เยอะจริงๆ อยากให้พี่น้องมาเห็นจ้ะ พี่น้องดูซิเยอะจริงๆ สาวไทยใหญ่ไม่รู้จะบรรยายแบบไหนเนาะ มันไม่รู้จะบรรยายลักษณ์อักษรแบบไหนเต็มไปหมดเลยเห็นไหม สาวไทยใหญ่ต้องย่องย่องแย่งแย่งไปเองนะคะดูซิพี่น้อง พี่น้องบ้านพี่น้องป้องปาย เต็มไปหมดเลย ดูซิเด็กฝรั่งเขามาเก็บเห็ดเขาไม่เห็นอ่ะ เขาไม่เอาดูซิอยากให้พี่น้องเขามาอยู่ตรงนี้จังเลย อยากให้พี่น้อง เพื่อนๆนะให้มันอยู่จุดของที่สาวไทยยืนอยู่ตรงนี้นะโอ้มันเป็นตาสะอ้อนสะอ้อนหลายเด้ ไม่ใหญ่ เบื้องแน่สู พี่น้องเฮ้ยมาพอแหละมาพอมาเตยแหละเจ้า น้ำขนาดอะ ต้นเนี่ยเป็นบลูเบอรี่ป่านะ ภาษาไทยเขาเอิ้นอย่างพวกนั้นบลูเบอรี่เนาะ แต่มันเป็นสีม่วงๆบลูเบอรี่นั่นแหละ สายพันธุ์ค่ะอยู่ที่สวีเดนค่ะ มันเยอะมากอยากให้พี่น้องเข้ามาดูนะ เดี๋ยวสาวไทยใหญ่ไป จะไปตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามสาวไทยใหญ่ใน YouTube นะคะ โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลายแห้งแดงไม่แห้งไม่แห้งก็ยังว่า ดูสิ สาวไทยใหญ่เขาก็ย่อลงไปในสาวไทยใหญ่จะเปิดเปิดผ้าอบให้ดูนะคะ ลูกใหญ่มาก เท่าลูกตะขบ โอ้ย ตื่นเต้น